สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำผัดหมี่โคราชสูตรสำเร็จรูป พร้อมวิธีการผัดเส้นหมี่ให้เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำซอสที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นสูตรของพริกเผานะคะ จะหอมกลิ่นพริกเผามากๆเลยค่ะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปในกระทะที่เราจะผัดนะคะ จากนั้นก็เติมเนื้อสัตว์ลงไปค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นหมู3ชั้นค่ะ เสร็จแล้วเราจะผัดจนกว่าหมูจะสุกเลยนะคะ ในส่วนของเนื้อสัตว์เราจะใส่เป็นกุ้ง เป็นหมู เป็นไก่ ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ผัดจนหมู3ชั้นของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไป1แก้วเท่านี้เลยนะคะ จะทำให้เส้นหมี่ของเรากับน้ำซอสเนี่ยพอดีกันค่ะ รสชาติออกมาจะเค็มหวานเปรี้ยวเผ็ดครบรสแล้วก็พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดจนกว่าน้ำซอสของเราจะเดือดค่ะ พอน้ำซอสของเราเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นหมี่โคราชลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นหมี่ของเราจะอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็น้ำซอสของเราเนี่ยจะแห้งค่ะ สำหรับหมี่โคราชสำเร็จรูปนะคะ เราหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือว่าในร้านค้าออนไลน์ก็มีขายนะคะ พอเราผัดจนน้ำงวดดีแล้วนะคะ เส้นของเราเนี่ยก็จะเหนียวนุ่มพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะค่อยๆกระจายเส้นหมี่ให้เขาไม่ติดกันนะคะ แล้วก็เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ พอเส้นหมี่ของเรากระจายดีแล้วนะคะ ปุ้ยจะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ ถ้าใครมีใบกุ้ยช่ายจะใส่เป็นใบกุ้ยช่ายก็ได้นะคะ หรือว่าจะเพิ่มถั่วงอกลงไปเพื่อให้สารอาหารครบถ้วนก็ได้นะคะ ปุ้ยมีแค่ต้นหอมปุ้ยก็ใส่แค่ต้นหอมค่ะ หรือถ้าใครจะใส่ไข่ก็ให้ใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ไข่ของเราจะได้ไม่เละค่ะ พอผัดเสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลย ผัดหมี่โคราชพร้อมเสิร์ฟค่ะ แนะนำให้ทานตอนร้อนๆจะอร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ